ขอแอดฟังเจอก่อนนะ
โอเคโอเคเล่นกันเลย พร้อมแล้วผู้ชมพร้อมแล้ว Phasmophobia มากันต่อนะผู้ชม เล่นกันให้หายเมามันกันครับ
กลัวคนจำได้
กระดูกห้องครัว
ไม่ใช่ไพ่ ไม่ใช่ music box
ตรงนี้ห้าครับ
โอเคสปีริตโอเค
เดี๋ยวรอเพื่อนเปิดไฟยัง
ไม่บอก
ไปห้องน้ำมาเมื่อกี้
ขอบคุณค่ะ ไป
ผมเจอแล้วนะห้องข้างบนครับห้องเก็บของข้างบน ศูนย์จุดสอง
โอเคเจอแล้วดีมาก
ตู้นี้แม่ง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 ว่างตลอดอะตู้เนี้ย freezing นะ
บ้านที่เรารัก ทางนี้ทางนี้ทางนี้ คุณคุณทางนี้ ผิดทาง เพื่อนเพื่อนไม่สนใจเราเลย
ห้องผีอยู่ไหน
นู่นแหละครับตามเข้าไปแล้ว
นี่ไหม
โห freezing
มันแห่ใส่ผม
เอาแล้ว
มีเหมือนจะมี freeze ป่ะ
เริ่มเดือด
ห้องไหนห้องนี้ป่ะห้องนี้ไหม
มี freezing ทั้งสองห้องค่ะ
นะ ห้อง โอเคทั้งสองห้องนะโอเคนะห้องผีอยู่ห้องไหนอะ
สองห้องไง
งั้น
โอเคโอเค
งั้นตั้งดอทสองจุดเนาะ
อืม มีมีมี ghost orb ในห้องในสุด
สี่ตัวเดิมอีกแล้ว
โอเค
Where are you? Where are you? Are you here? Can you talk?
Are you friendly? กำลังหาหลักฐานนะผู้ชม
แอบตรงเนี้ย เอาแบบหน้าหน้าจุ่มเสาเลยนะ เอาเนียนๆเลยนะ ถึงจะแอบได้ เราต่อหัวใจเต้นไม่ต้องตกใจนะเรื่องปกติผีเดินขึ้นลง
แล้วถ้าไม่เต้นอ่ะ
ไม่เต้นก็ไม่ต้องออกไปแหละสารเนี่ย
ก็ตายถ้าไม่เต้นอ่ะ
อีเวนต์อีเวนต์อีเวนต์
เว้นมีกล้องปะมีกล้องปะ แตก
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 เหมือนมันจับอะไรปะ คิดไปเอง
กำลังหาหลักฐานท่านผู้ชม
น่ารักจัง
แม่ตั้งดอทกับตั้งกล้องคือแบบสุดยอดมากคนละมุมไปเลยอ่ะ
เจอหลักฐานอะไรบ้างหาหลักฐานไหมหาหลักฐานเสริมไหม
ใช่เหรอ หาอยู่ครับ
ยอดปะล่ะเป็นไง
เอาดอทไปตั้งเพิ่มดีกว่า
สุดยอดปะล่ะการตั้งดอทกับกล้อง
เดี๋ยวไปตั้งเพิ่ม เออ
เฮ้ยยังไม่ได้หากระดูกเลยมาหาคนนะลืมอีกแล้ว
ไม่ใช่ว่าเจอแล้วเหรอโต๊ะกินข้าวอ่ะห้องครัว อะไรสักอย่างห้องครัวปะที่คุณพูดอ่ะ
ใช่หรอ
เออ
หาทองบอกว่าวะนี่
<laughs>
เออจริงด้วย
ใช่ปะ
ใช่
อายุอะเราอะอายุ
พอๆกันแหละคิดว่า
ปลายปลายต้นต้น
น่าจะปลายๆแล้วปะ ปลายๆห้าสิบแล้ว
สุด Give us a sign. Are you here? Are we here? โอ้ยไม่คุยแล้ว
โอ้โหผีทั้งหนึ่ง
ถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทัน
ไม่ทันหรอกมันมันวิ่งมาพ่นไอพิษใส่
เดี๋ยวตุ๊กตุย
หาหลักฐานยากท่านผู้ชม
ตุ๊กตุยอยู่หน้าบ้านนะ
คุณ คุณไปคุย spirit box ดิ เผื่อมันเลือกคุย
ได้ได้
<laughs>
โอ้โห
อีเวนต์อีเวนต์อีเวนต์ แตกไปหนึ่ง
ช้าไปอ่ะ
กระจก
ช้าไปอ่ะไม่รู้อีเวนต์
โอ้ย Ghost Orb Ghost Orb เจอ Ghost Orb ด้วยนะ นายเห็น Ghost Orb ไหมเราเห็นมั้ย
ตัวอะไรนี่
นาย
มีมี ghost orb ค่ะมีมีค่ะแต่ว่าในหาที่สามอยู่
ไม่ตอบอ่ะ
มันไม่ตอบใช่ไหมน่าจะไม่มีแล้วแหละ spirit box อะ
ดอทเดิดอะไรมีปะ
DOTS ไม่เห็นนะมีแต่ ghost orb วิ่งปาดคุณค้างวะเนี่ย
ผมผมเปิดสมุดอยู่คุณใจเย็น
<laughs> กล้าจังเลยเปิดห้องผี
Spirit Box ไม่น่าตอบเนาะ DOTS ไม่มีเนาะ
DOTS ไม่มีอ่ะ ฮัน
อี เอ็ม เอฟ level สี่อะ
เสร็จแล้วรอดไหม
เกือบเกือบ
คุณเราว่าฮันตู่เดินอย่างไวเลย
นี่นี่เราเจอ อี เอ็มเอฟ
ใช่หรอ
level สี่เองอะ
เออ
โอเคครับ
ต้องหา fingerprint ว่ะอย่างเงี้ย
งั้นผมตัด Spirit Box กับกับ DOTS ออกไปเลยนะ
ตัดได้เลย ฮัน กินยาไหม ยังยังฮันอยู่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว คุณกลับมากินยาไหมศูนย์ขนาด
มันน่าจะศูนย์แหละ ไอเร็วนั้นไม่น่าใช่เร็วเร็วนั้นช้ากว่านี้เยอะ
โดนไว ไวมากไม่ใช่ Revenant อะ Revenant ไม่ไวขนาดนั้น เหลือถ่ายรูปผีกับ repel ละ
ตุ๊กตาเลยปะล่ะเอาปะ
เออ ได้
เอากล้องมาด้วย มีใครอยากเล่นตุ๊กตาไหม
เชื่อเหอะให้เราเล่น เพื่อทุกคนจะปลอดภัย
ขอสักคน
ลองมันจะหันนะ
หัวใจอยู่ในนั้น
ระวังตัวด้วยเด้อเพื่อน
ถอยมาเพื่อนเพื่อนถอยมาเพื่อนเราจะเล่นตุ๊ก กระตุยนะ
ผีดุมากท่านผู้ชม ผีดุจริงๆ
พร้อมไหม
เอาไว้
ใครมีกล้องไหมใครมีกล้องไหม
เล่นเลยตุ๊กตา
ใครมีกล้องไหม
ไม่มี กูอยู่ไหนอะ
นี่ไงนี่คนคนถือกล้อง
โอเค
เราจะเล่นกันตรงนี้นะฮะแล้วเราก็จะวิ่งไปข้างบนไปแอบโอเคไหม ทุกคนอยู่หลังผมนะผมจุดธูปแล้ววิ่งตามผมนะโอเคไหม ถอยมาหน่อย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 
โอเคโอเค
ไม่ต้องแล้วหาแล้ว
โอเคโอเค
เราต้องละรอ setting ทุกคนพร้อม รอเลย
ไป
bye ทุกคนรอมันจะมาจากบันไดนั้นมาแล้วถ่ายรูป รัว รัว ตามผมมาตามผมมาเร็ว
ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วใกล้แล้ว
โอเคผมแบบหลังกล้องนะท่านผู้ชม
เสร็จแล้ว
Fingerprint
โอเค fingerprint
เข้าหมดแล้ว
ไป fingerprint ฮันโต
ได้รูปสองดาวเฮ้ยตกใจ
ป่ะป่ะ
โอเคโอเคจบ
เพื่อนอีกคนหนึ่งยังไม่ลงมา
จริงเหรอ เพื่อน
ไหนไหนไหนเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
ไหน
เพื่อนดูแหลก
เอาบักบักบัก
ด่านะด่านะ
อันตัวนะ มานะ
โอเค
โอเค โอเค โชคดี แฮนจูแฮนจู โอเค ตอบแฮนจูท่านผู้ชม
I've got some jobs ready for you.
โอเคครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ชมคลิปของผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณมากครับท่านผู้ชม ขอบคุณมากครับ